สบายดีบ่ทุกคน มื้อนี้เฮามาหาปลา แต่ว่าโตงัวนี่มันมาเซาเมื่อย ฮ่ม มันแดดแฮง พามาเลาะเบิ่งโตงัว นี่พากันมาหาปลา นี่นะ สองคนนะพากันไปหว่านแหหาปลา พามาเบิ่งงัวใหญ่ นี่ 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 โตบักใหญ่เลยนี่นะ มาอยู่ใต้ฮ่มไม้ อากาศมันฮ้อน นี่ เบิ่งงัวใหญ่ งัวใหญ่ มีหลายพร้อมเด้พุ้น มื้อนี้มาเลาะ วันอาทิตย์พากันมาเลาะ เลาะตากแดด แดดแท้แดดว่า นี่ มีสองคนงมปลาอยู่พุ้น ไกลโพด ออกไปบ่ได้แดด ก็เลยพามาเลาะเบิ่งซื่อ เลาะเบิ่งงัว เลาะเบิ่งงัว งัวใหญ่ งัวใหญ่ งัวก็งัวเขาเจ้าดอกว่า มันเซาฮ่มมาแล้วก็เลยถ่ายคลิปเอา เห็นมันใหญ่ดี เบิ่งดูนี่ งัวใหญ่ ย่างมาแล้ว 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 ทางหลัง ทางหลัง สิลงมากินน้ำ เมื่อกี้ลืม ตอนมันลงไปกินน้ำเมื่อกี้ลืมถ่ายให้เบิ่ง เต็มอยู่หนองพุ้นแหละ มีงัวใหญ่ <laughs> ย่านมันไล่ขึ้นมาเทิงพี้ ขึ้นต้นไม้บัดนี้ อันตรายแล้ว นี่ ขึ้นมาอยู่เทิงต้นไม้